สมาเสียศีลอะไรโยม ศีลห้านะ อาตมาทานศีลห้า โอเคโอเคศีลห้า ขึ้นนะโมสามจบจบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะภันเต
ขอศีลก่อนเลยนะ อิมานิมยังพันเต
อิมานิมะยังภันเต
วิสุงวิสุงรักขณถายะ
วิสุงวิสุงรักขณทายะ
ติสรเนนะสห
ติสรเนนะสห
ปัญจศีรานิยาจามิ
ปัญจศีลานิยาจามิ
ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ
มยังพันเต
มะยังภันเต
วิสุงวิสุง
วิสุงวิสุง
รักขณถายะ
รักขณทายะ
ติสรเนนะสห
ติสรเนนะสห
ปัญจศีรานิยาจามิ
ปัญจศีลานิยาจามิ
ตติยัมปิ
ตติยัมปิ
มยังพันเต
มะยังภันเต
ติสรเน
ติสรเน
นะสห
นะสห
ปัญจศีรานิยาจามิ
ปัญจศีลานิยาจามิ
รับศีลเลย ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีรังวิโส ทะเย สาธุสาธุสาธุ นมัสการเชิญอาจารย์กล่าว เปิดก่อนนะอาจารย์นิมนต์ครับ
เชิญคุณครูกบ มาลบอะไรก่อนก็ได้ จากคอร์สที่โยมบอกว่ามา4 คนตอนนี้เหลือคนเดียวแล้วเหลือโยมยุ้ยคนเดียว ที่มาเช้ามาด้วยกันก็กลับไปแล้ว
ค่ะ ค่ะมาด้วยกัน
ยังไม่เป็นไร
คุณหนูดีกลับไปแล้วใช่ไหมคะ คือปกติคอร์สเนี่ย แต่เดิมพอเราเพิ่งจัด2คอร์สในเดือนในแต่ละเดือนคุณยุ้ยเนี่ยเป็นผู้มาดูแลเรื่องวิปัสสนาทั่วไปอะค่ะแล้วครูก็เป็นผู้ประสานงานในการอบรม ทีนี้ เดือนหนึ่งเราจะจัด2คอร์สนะคะเราเพิ่งเริ่มเลยค่ะก็คือแยกออกมาก็คือมีวิปัสสนาจารย์ก็คือพระอาจารย์มหาบุญชูกับพระอาจารย์สุรเดชนะคะก็คือ1คอร์สแล้วก็อีกคอร์สหนึ่งก็พระอาจารย์มหาบุญมี ทีนี้ที่เราจัด2คอร์สเนี่ยเพราะว่าเผื่อ วันหน้าวันหลังก็คือวิปัสสนาจารย์อาจจะมีอยู่เหลือท่านเดียวอะไรเงี้ยหรือ2ท่านอะไรเงี้ยก็เลยต้อง ทดลองทำก่อนที่จะเข้าพรรษา นะคะแล้วก็มีครูบาอาจารย์ที่จะจัดขึ้นมา ดังนั้นที่นี่ การ วิปัสสนาจารย์เนี่ยเราจะมีรูปนาม ที่นี่เราเน้นรูปนามแต่พระอาจารย์สุรเดชได้ทั้งสองแบบนะคะก็คือ ในปัจจุบันเนี่ยคนเราจะมีแบบยุบหนอพองหนอกำหนดลมหายใจอานาปานสตินะคะเพราะนั้นติดเดิมมาเนี่ยเวลามาเจอวิปัสสนาจารย์ ที่เป็นวิปัสสนาอย่างเนี้ยก็จะปรับตัวไม่ค่อยได้ทีนี้ก็โชคดีอ่ะพระอาจารย์จะมาช่วยดูแลเรื่องปรับพื้นฐานเพื่อจะเข้าวิปัสสนาให้ได้ครูพูดถูกนะคะ
ถูกแล้ววิปัสสนา
ค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะต้อง คือบางคนน่ะอายุ ที่ผ่านกระบวนการแบบเดิมมาเนี่ยเวลามาเจอแบบ ที่นี่รูปนามไม่ค่อยเข้าใจ นะคะที่ครูสรุปงานของครูมานะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นความโชคดีพระอาจารย์จะมาช่วยปรับพื้นเพราะว่าก่อนที่จะมาต่อใหม่นะคุณยุ้ยมันเป็นช่องว่างมากเลย นะคะครูมาเข้าใจจากพระมหาบุญชูว่าพระอาจารย์มหาบุญชูว่ามันต้องค่อยๆคลายของเก่าก่อนนะคะแล้วทีนี้พระอาจารย์มีความสามารถด้านนั้นแล้วจะมาต่อเนี่ยบางทีถ้ามาต่อบางทีเริ่มต้นมันจะ เขาเรียกว่าเบลอเนอะนะ โบนี่ปรับเรียบร้อยแล้วก็มาสู่วิปัสสนาแล้วใช่ไหมคะนะ เหมือนกันเนาะคือมาเมื่อประมาณ 3-4 ปีที่แล้วอะค่ะคุณโบอะนะคะก็มากับมาเรียนรู้กับพระอาจารย์มหาบุญชูตอนนั้นครูก็ไม่ค่อยได้เข้ามาเรื่องครูดูทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นครูก็ ดีใจเนาะโบกลับมาตรงนี้ เป็นร้านส้มตำที่ดังที่สุดในธรรมกา นะคะในจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ <laughs> ก็เลยว่าดีใจที่เห็นโบนะคะเพราะฉะนั้น วันนี้จริงๆแล้ว คุณยุ้ยเนี่ย จะมาปรับเรื่องงานของวิปัสสนาระหว่าง ของบุคคลทั่วไปกับคอร์สที่สมัครมาจากกรุงเทพเพราะนั้นก็จะมาปรับที่พักอะไรปรับทุกอย่างในโรงครัว ในเรื่องของการจัดระบบงาน ส่วนครูก็จะดูทั่วไปค่ะประสานงาน เพราะฉะนั้นที่นี่ก็งดงามอย่างเมื่อวานครูก็ได้พระอาจารย์ไปแล้วก็มีคนที่จะติดตามมาซึ่งเป็นผู้สูงอายุบ้างอะไรบ้างเพราะที่นี่เราไม่มีค่าใช้จ่ายไงเราแล้วแต่จะทำกุศล นะคะก็ คุณยุ้ยก็วันนี้จริงๆมาปฏิบัติด้วยแล้วก็จะต้องทำงานกับครูด้วยอะไรเงี้ยค่ะเพราะวันนี้ไฟฟ้าจริงๆแล้วพระอาจารย์จะช่วยครูได้มากนะคะเพราะพระอาจารย์เคยเป็นนิติกรของไฟฟ้า นะคะไฟฟ้าเขาจะมาติดคุยเรื่องราวของระบบ3เฟสอะค่ะพระอาจารย์ แล้วก็ต้องมาตั้งราคาใช่ไหมคะคุณยุ้ย
เมื่อเช้าเหมือนคุณพี่ไฟฟ้าเขาเข้ามาดูไปแล้วกับคุณหนูดีอะเดี๋ยวคุณครูคุยกับคุณหนูดีไป
ฮะ ได้แล้วก็ครูต้องปรึกษาพระอาจารย์ด้วยนะคะเพราะพระอาจารย์เคยอยู่ไฟฟ้ามาก่อนนะคะทีนี้เราก็พอคุณยุ้ยน่าจะมาดูทั่วไปอะไรเงี้ยแล้วครูก็ถือว่าได้ปฏิบัติเดี่ยวโบทุกวันไหมคะ
ทุกวันค่ะ
เข้า5 วันเลยใช่ไหมคะ
อ๋อหมายอ๋อไม่ไม่ไม่อ๋อหมายถึงว่าเข้านี่เหรอคะไม่ไม่ค่ะพอดีว่าวันนี้หยุดก็เลย
อ่าฮะ อ่า
มีโอกาสก็เลยเข้ามา
อ่า
ค่ะ
ได้
เดี๋ยวให้โยมโบ
แล้วคุณยุ้ยก็มีเพื่อนหน่อยวันนี้
คุยเล่าประสบการณ์ให้ฟังหน่อย
<laughs> เออ
เดี๋ยว ครูเดี๋ยวให้โยมโบกับโยมโอเล่าประสบการณ์ที่ไปคุยกับอาจารย์สุรเดช
อ่าฮะ พระอาจารย์ ก็ปรับมาหลายปีแล้วนะโบไปที่สำนัก
ก็ อ๋อ ไม่ค่ะไม่กี่เดือนเองค่ะก็คือเพิ่งพระอาจารย์สุเดชเพิ่งจะย้ายกลับมาเพิ่งจะย้ายมาแล้วก็ได้ไปที่ลาน
อ่า ใช่ เออเลย
ใช่ท่านนึกถึงว่าแบบเหมือนโบเคยมาที่นี่แล้วโบก็เคยมาเจอท่านเหมือนกันค่ะ
ฮ่าฮ่า
ใช่แล้วก็คือเข้าไปแล้วก็เลยเหมือน ได้คุยได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะได้สนทนากันในส่วนที่โบปฏิบัติทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้รู้ว่าจริงๆแล้วเราปฏิบัติมามันถูกหรือมันผิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้มาปรับ
อ่า ใช่ เรามีครูบาอาจารย์นะคะ
ใช่
ทีแรกครูก็ไม่ค่อยเข้าใจอะค่ะคุณยุ้ยแต่ครูมาเจอพระอาจารย์สุรเดชท่านก็อธิบายเป็นตอนๆแล้วก็พระมหาบุญชูก็อธิบายคุณครูว่าพื้นเดิมของแต่ละคนมาแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นกว่าจะปรับมาเป็นของรูปแบบอย่างนี้รูปนามเนี่ยมันก็บางทีก็ยากเพราะคำศัพท์คำอะไรก็แล้วแต่มันมีรายละเอียดเยอะครูก็ยังเรียบเคียงๆก็เป็นผู้ปฏิบัติงานอย่างเดียวแล้วก็ หลังจากที่ได้ยินได้ฟังครูบาอาจารย์ครูก็พอที่จะเข้าใจได้ แล้วที่นี่ ที่ครูทำนะที่นี่นะคะพระอาจารย์ก็คือว่าไม่รู้ครูทำถูกหรือผิดก็คือว่าเริ่มต้นเนี่ยก็เป็นการที่ ก็คือผู้จะเข้าปฏิบัติเนี่ยก็ศีลห้าหรือศีลแปดถ้าศีลห้าส่วนใหญ่เขามีทานยาก็จะขออนุญาตแต่ส่วนใหญ่ที่มุ่งมั่นมาเป็นคอร์สเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะขอศีลแปด เพราะเนื่องจากเขาสละมาแล้วเขาก็อยากจะปฏิบัติตัวให้มันพร้อมให้มันถูกต้องในความคิดของเขานะคะก็เลยเริ่มมาว่าปฏิบัติศีลแปดเลยทีนี้พระอาจารย์บอกว่าก็แล้วแต่ใครประสงค์ศีลห้าก็ศีลห้า อันนี้ถูกหรือไม่ถูกเดี๋ยวให้พระอาจารย์สุรเดช
เมื่อกี้
แนะนำครูนะคะที่ผ่านมา
ให้ศีลห้าไปแล้ว
ค่ะ แล้วทีนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้อยู่เรือนคนเดียวคนเดียวนะคะแล้วจะมีนัดหมายสอบอารมณ์ค่ะสอบอารมณ์คุณยุ้ยก็เคยผ่านแล้วเนาะก็มาสอบอารมณ์แล้วก็ นัดเป็นรายบุคคล ไม่รวมกลุ่มอารมณ์ใครอารมณ์มันอย่างนี้ครูเข้าใจถูกไหมคะหรือจำเป็นไหม
ที่จริงแล้วเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องแต่ละคนแต่ละคน
อ่าฮะ
เรามาพร้อมกันได้เลย
อ่า
ตอนเนี้ยมันมี3แต่เดี๋ยวกลับ2แล้วเหลือ1 เท่านั้นเลย
อ๋อไม่ใช่ครูจะวางรูปแบบต่อไปอะค่ะ
ไม่พูดถึงต่อไปทั่วๆไป จะวางระบบเอาไว้เพราะตามปกติแล้วเนี่ยการสอบอารมณ์เนี่ย
เออ
ควรจะสอบอารมณ์รวมกันนั่นแหละดีเพราะว่าอะไรไหม
ฮะ
เพราะเรามาปฏิบัติเนี่ยเราควรจะรู้จักจากคนอื่นด้วย ว่าเขามีลักษณะอาการเป็นอย่างไรและมันเป็นแบบศึกษา อย่างนั้น
ถ้าจะว่าเป็นเลือดก็คือมันต้องอยู่ในกลุ่มเดียวกันแล้วก็มาคุยเรื่องเดียวกัน
อ่า ค่ะ
ใช่ใช่
อันนี้ครูจะเข้าใจแล้วค่ะ
ได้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 ให้รวมกัน
ทีนี้ ก็แปลว่านัดสอบอารมณ์ในหนึ่งวันน่าจะเป็นเวลาเดียวกันใช่หรือไม่
ใช่ใช่ใช่ทีเดียวเลยครั้งเดียวเลย
ใช่ค่ะ ครูจะได้ทำตาราง
แต่ตอนนี้มันมีแค่หนึ่งเดียวมันยังเลือกไม่ได้
เข้าใจแล้วอาจารย์
อ๋อฮะแต่หมายถึงว่าครูจะได้วางรูปแบบให้ตรงกันว่าไม่ใช่นัดทีละบุคคลบุคคล
ได้ ตอนนี้มีแค่หนึ่งเดียวอะ
ครั้งเดียวเลย แล้วก็
หนึ่งเดียวได้เป็นเลือดกรุ๊ปเดียวกันอันนี้ความเข้าใจครูชัดเจนแล้ว
แล้วก็โยมโบกับโยมโอถ้ามีเวลาว่างก็แวะมาคุยได้
งั้นเดี๋ยววันนี้ก็มีโอกาสแล้วก็ทำกุศลเลยค่ะก็คือจะปฏิบัติวันนี้เลย
ไม่เป็นไร อ๋อ ได้เลย
ถือว่ามานอกคอร์สก็แล้วกัน
ไม่ได้คอร์สอะค่ะเจ้าของคอร์สเนี่ยนี่เขาเป็นเจ้าของคอร์สอะค่ะเขาจัดมาจากกรุงเทพเป็น10อะค่ะก็เป็น10ครูก็ได้ดูแลประสานไงก็มาให้มันเป็นระบบขึ้นเพราะที่นี่จะได้มีคนรู้จักมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
มาร่วมกันในคอร์ส
เออ ทีนี้ก็
ดีแล้วดีแล้วเพราะว่าเราจะได้จัดระบบให้ถูกต้องแล้วเราควรจะไปสอบอารมณ์ช่วงไหนสำคัญตรงนี้ด้วยนะไม่ใช่ว่าเอาทั้งเช้าทั้งค่ำอันนี้มันไม่ใช่ละ
ไม่ใช่
เพราะว่าต้องให้เขารู้จักเป็นของตัวตัวเองอยู่กับตัวเองให้มากที่สุดนะฉะนั้นก็ตามปกติเนี่ยที่เคยสอบอารมณ์เนี่ยนะโดยมากมันจะวันเว้นวันนะโดยลักษณะแต่เผอิญว่าถ้าที่เนี่ยรู้สึกว่าจะเอาทุกวันป่ะอาจารย์ครับ
ที่นี่ทุกวันเลยค่ะ
คุณมีเข้าทุกวัน
เอาทุกวันใช่ไหม
พระอาจารย์มหาบุญมีทุกวันเนี่ยค่ะ
เช้าก็9 โมงกว่าถึง 11 โมง
คือจริงแล้วขออนุญาตนะครับที่จริงแล้วเนี่ยเราต้องให้อยู่กับตัวเองให้มากๆที่สุด การสอบอารมณ์เนี่ยแล้วหลายๆคนเนี่ยนะแล้วไปฝึกปฏิบัติดูว่าที่สอบอารมณ์มาแล้วเนี่ยหรือว่าที่ท่านอาจารย์พูดออกไปแล้วเนี่ยเราเอาไปภาวนาเจริญภาวนาแล้วผลมันเป็นยังไงมันต้องใช้เวลาไงพวกเนี้ยก็ต้องดูเวลาที่โยมมาอยู่ว่า5 วัน 7 วันเนี่ยเราสามารถที่จะ สอบอารมณ์แบบไหนยังไง อย่างเช่นน้อยๆวันอย่างนี้ก็มี5วันก็มี7วันโดยมากจะ5วันใช่ไหมถ้า5วันนะถ้าอาจารย์นะ ถ้าเป็นลักษณะว่า วันเว้นวันก็ได้นะแต่แล้วแต่อาจารย์นะมีความคิดนะ วันเว้นวันก็ได้ถ้าได้อยู่ตัวเองมากๆ
แล้วก็ช่วงนี้นะฮะ ได้ยิน โยมยุ้ยก็จะไปกับคุณครูเกี่ยวกับเรื่องไฟฟ้า
นะ
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ
ทีนี้
เรียบร้อยแล้วอาจารย์
ถ้าเรียบร้อยไม่เป็นไรถ้าหากว่ายังไม่เรียบร้อยจะต้องไปติดต่ออีกเช่นจะต้องไปขอไฟขอหม้ออะไรอีกอะไร
ฮะ เดี๋ยว ฮะต้องเดี๋ยวอาจจะได้
ต้องให้คุณครูมอบให้คุณครูเป็นผู้บริหารจัดการ
ฮะ
คนที่มาปฏิบัตินี่ไม่ต้องไปหรอก
<laughs> ไม่ได้ไม่แล้วเพราะเขาให้ครูมาตอน10 โมงแต่นี้ครูคิดว่าน่าจะเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
นั่นแหละ ต้องให้คุณครูจัดการไปทั้งหมดอ่ะ
ได้
โยมยุ้ยไม่ต้องไปหรอก
ฮะไม่ได้ให้ไปแต่หมายถึงว่าเผื่อได้มีเวลาช่องว่าง
โอเคเข้าใจ อ่า
ไม่ออกแล้วอะฮะ
ใช่
ฮะ
นั่นแหละ
นั่นแหละ
เขาเข้าใจแล้วก็คงเข้าใจกัน
เพราะว่าโอกาสที่มันจะมาวิเวกอย่างนี้ก็ยากแล้วพอมาแล้วไปนู่นนี่นั่นมันก็ไม่มีโอกาสได้วิเวก
ยาก ไม่ค่ะไม่ คุณยุ้ยทราบอะค่ะพระอาจารย์
ตรงนั้น
อืม